ครับพบกับช่วงที่สองช่วงสุดท้ายนะครับ คุณผู้ชมที่ อาจจะสงสัยที่ใช้ตามองอาจจะ ไม่รู้ว่าคือยังไงคือยังไง ก็คือเป็นไปได้ก็ใช้ตรง เป็นวงกลมเงี้ยนะฮะแล้วก็อยู่ตรงระหว่างคิ้วคือ ตาสองข้างมองเข้าไปได้นะฮะ ถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะใช้กระดาษกระดาษธรรมดาเนี่ย เอ สี่ อะไรเงี้ยนะฮะแล้วพับเหมือนกับเป็นกล้องเงี้ยนะฮะ เป็นกล้องอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็สองตามองเงี้ยฮะตอนนี้ผมมองกล้องอยู่เนี่ย นะอย่างนี้อยู่ตรงนี้นะผมห่างประมาณสัก สามสัก สามนิ้วอะนะฮะ แล้วก็ปิดตาซ้ายหลับตาซ้าย หลับนะหลับตาขวาไอ้เงี้ยนะฮะ ใช้มือขวาเป็นไปได้ใช้มือขวาก่อนนะอย่างเงี้ยคือตาผมมองเนี่ยอยู่ตรงสมมติไอ้ ไอ้วัตถุอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้พอดีนะฮะ ถ้าเราถนัด มือขวาแปลว่าเราถนัดซีกซ้ายคือเป็นพวกช่างคิดต้องใช้ความคิด นะฮะแต่ถ้าปิดตาขวาแล้วมัน เอียงไปด้านขวาตาซ้ายคงที่แปลว่าเราถนัดตาซ้ายก็แปลว่าเรามีอารมณ์ศิลป์ชอบทำอะไรในด้านของเอ่อทำอะไรสบายๆทำอะไรที่เป็นอารมณ์ศิลป์เนี่ยนะฮะทำพวกศิลปินทำธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยนะฮะ แต่เพื่อแน่ใจก็ต้องใช้ นะฮะมือซ้ายจับด้วยเกี่ยวข้องนะฮะอยู่เช่นเดียวกันตรงกลางเนี่ยนะฮะแล้วถ้ามันเหมือนกันอยู่ คือคนถนัดตาขวายังไง ใช้ใช้มือขวามือซ้าย ตาขวามองมันจะอยู่กับที่วัตถุนั้นอยู่กับที่ตาซ้ายมองมันจะขึ้นที่แต่จะขึ้นไปด้านขวานะครับอะไรเงี้ยมันก็ไม่ผิดปกติ แต่ถ้ามัน ต่างกันจะถือว่าผิดปกติครับ นะครับเช่นคนที่ท่านสุภาพสตรีท่านแรกที่เรื่องสมองตีบตันเนี่ย มันก็จะผิดปกตินะฮะ ตาขวามองอาจจะ มองสมมติตาขวามองนะฮะ แล้วหลับตาซ้ายอ่ะสองตามองเนี่ยตาขวามองวัตถุอยู่ที่ตาซ้ายมองมันหันไป ตรงข้ามนะ คือถ้าตาตาซ้ายมองนั้นคนถนัดมือขวาเนี่ยไอ้วัตถุต้องไปด้านซ้ายนะฮะคุณผู้ชมจำดีนะครับต้องจำดีถ้าไปด้านขวาแปลว่าสมองเขามีปัญหา เช่นเดียวกันถ้าตาซ้ายตามือซ้ายนะ มองถ้าตาสมองซีกซีกซ้ายคือตาขวาเนี่ย พอหลับตาซ้ายมันอยู่ที่พอหลับตาหลับตาขวามันต้องเคลื่อนที่ไปด้านซ้าย แต่เคลื่อนที่ไปด้านขวาแปลว่าสมองมีปัญหา เพราะฉะนั้นคนที่สมองตีบตันนะฮะที่อันหนึ่งก็คือเกิดจาก ไอ้เส้นเลือดที่มัน แค่แค่ว่าฝ่อเพราะสมองเริ่มฝ่อลงนะฮะ หรือเครียดจัดมันก็ตึง นะฮะ หรืออันหนึ่งที่คนมักจะไม่ค่อย คิดถึงกันก็คือไปฟังเสียงดังเนี่ยพ่อแม่ตวาดเสียงดังฟังเพลงดังๆนะฮะไอ้หูตรงเนี้ยมันมันโดนกระทบมากทำงานมากมันก็ มันก็เสื่อม นะครับ หรือเห็นภาพร้ายๆ เช่นคนฆ่ากันตายนะพ่อแม่ทะเลาะกันนะฮะไอ้ตรงนี้ร้ายๆเข้ามามันทำให้สมองเสื่อม แล้วก็คิดแต่สิ่งลบๆสิ่งร้ายๆนะฮะ ไม่คิดบวกๆเนี่ยคิดเรื่องมากคิดมากอะไรเงี้ย นะมันก็ตรงขมับสมองเสื่อม นะ แม้กระทั่งเราใช้สมองซีกเดียว นะด้านเดียวก็ ทำให้เกิดเป็นไมเกรนและก็ไอ้ไมเกรนเนี่ยคือ เป็นเริ่มต้นของชัดๆเลยฮะว่าสมองจะตีบตัน คนที่ใช้ความคิดเยอะคือสมองซีกซ้าย จะไปด้านขวานะฮะคุณผู้ชมจำง่ายๆคือคนที่คิดมากสมองซีกซ้ายจะถนัดมือขวา คนที่ใช้ซีกขวานะฮะคือมันจะไขว้มาด้านซ้ายก็คือคนถนัดมือซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีสมองสองซีกก็ใช้มันเท่าๆกันหรือสมดุลกัน ผมเองเป็นนัก พอวิเคราะห์เรื่องสมองผมรู้ทันทีล้านเปอร์เซ็นต์ฮะว่าผมถนัดสมองซีกซ้ายซีกหน้า เป็นนักวิเคราะห์เป็นวินาจบจิตวิเคราะห์มาตอนนั้นเรียนแพทย์วิศวะก็เรียนได้บทสมองซีกหนึ่งนะครับแต่ทำให้ผมเครียดจัดโดยไม่รู้ตัวตอนนั้นนะครับก็ต้องใช้ซีกด้านขวา เช่นเวลาสีฟันผมใช้มือซ้ายนะพยายามเคี้ยวด้านซ้ายเรารู้ได้อันหนึ่งก็คือซีกซ้ายซีกขวาเนี่ยคนถนัดสมองซีกซ้ายเนี่ยคือคิดมากแต่ชอบเคี้ยวด้านขวาไอ้คนที่ใช้อารมณ์มากจะเคี้ยวด้านซ้าย นะอันนี้ก็ทำให้ฟันเสียอีกยิ่งอายุมากยิ่งมีปัญหาเรื่องฟันเยอะนะครับก็ต้องเคี้ยวสองข้าง เอาละฮะจะแก้ปัญหาคุณสุภาพสตรีที่สมองหรือว่าเริ่มตีบตันฮะ ไอ้การจะหายก็คือยังไม่ยังไม่เริ่มแรงไปคือมีอาการเป็นไมเกรนปวดศีรษะบ่อยๆนะฮะก็ใช้อย่างนี้นะครับ เวลานั่งให้นั่งสบายๆแล้วใช้หัวแม่โป้งนะ ถ้า ใช้หัวโป้งนวดตรงหูตรงนี้ เรารู้ได้ไงตรงหูตรงนี้ก็คือมันบุ๋มลงไปนะฮะจุดนี้คือบุ๋มลงไป นะไม่หาไม่เจอก็ลองหาหาดูเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆติ่งหู คือเมื่อไหร่ไอ้กะโหลกศีรษะของมนุษย์เราเนี่ยมันยังคงที่อยู่แต่ไอ้สมองเนี่ยพอเริ่มอายุมากมันจะฝ่อลงไปก็บุ๋มนะพอบุ๋มมากๆก็จะทำให้ตีบตันได้ไงนะแล้วก็นวดตรงนี้เบาๆจากล่างขึ้นบนจากในสู่นอกเนี่ยนะฮะอย่างเงี้ย เบาๆนะฮะ เบาๆเมื่อกี้ผมเคยไปนวดแผนไทยทีเขานวดตรงนี้มันเขานวดอย่างนี้มากเลยนะกดลงไปมากเลยนะก็ตรงนี้ที่บุ๋มไปเนี่ย พอนวดตรงนี้เลือดลมก็เดินดีมันก็ทำให้มันก็ไม่ตีบตันไงหลอดเลือดก็ไม่ตีบตันนะฮะ พอตรงนี้สัก ยี่สิบวินาทีหรือยี่สิบหนเนี่ยอย่าลืมต้องจากจากล่างสู่บนนะฮะจากในสู่นอกงี้ นะครับ อย่างนี้นะครับ หรือไม่ต้องไปคิดมากก็นวดตามสบายๆเนี่ยสบายๆอย่าไปกดมากนะฮะใหม่ๆต้องการให้มันเลือดลมเดินดีอย่าไปกดแรงหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนมาตรง ตรงระหว่างคิ้วกับตาเนี่ยมันจะ จริงๆแล้วมันแต่ละคนไม่เหมือนกันฮะ บางคนที่ถ้าเห็นภาพร้ายๆมันอยู่สูงนะบางคนอยู่ต่ำอะไรเงี้ยนะ คนที่ชอบดูพวกลามกอยู่ต่ำนะ คนที่สภาพชีวิตดีจะอยู่ตรงนี้พอดีนะ ก็คือจับได้ว่ามันบุ๋มลงไปเนี่ยก็นวดอย่างนี้จากล่างสู่บนจากในสู่นอกนะอย่างเงี้ย นะแต่ถ้าคนที่เห็นภาพร้ายๆมันจะอยู่สูงมากก็ไม่เป็นไร รู้ได้ไงคือมันบุ๋มลงไปนะฮะอาจากนั้นก็ขึ้นมาตรงตรงขมับ ขมับเป็นส่วนเดียวที่บวมได้นะฮะเพราะฉะนั้นจุดที่มันบวมมากสุดตรงนี้ที่จะเป็นบ่อเกิดของไมเกรนปวดศีรษะแล้วก็มีปัญหาเรื่องสมองก็นวดเบาๆตรงตรงนี้คือบวมมันมันกำลังมันก็ร้อนเนี่ยเป็นไข้ความดันสูงอะไรเงี้ยนะมันก็ ติดอยู่เนี่ยถ้าเราปล่อยไม่เลือดลมไม่ไหลเวียนมันก็จะเป็น สามจุดนี้นะฮะคุณผู้ชมก็คือใช้สองข้างอย่าลืมนะอย่างนี้นะตรง ตรงข้างหู นะ นวดสบายๆอย่ากดแรงไป พอตรงตากับตรงขมับนั้นจะต้องไม่ใช้มือไม่ใช้หัวแม่โป้งนะก็ใช้นิ้วชี้นิ้วนางก็ได้นุ่มๆนะ รู้ได้ไงคือจุดที่บุ๋มลงไปตรงนี้คือผมจับจุดได้บุ๋มไป แล้วขึ้นมาถ้าไม่ใส่แว่นก็ลูบขึ้นมาตรงนี้ ลูบขึ้นมาถ้าหากไม่บวมก็ดีนะฮะก็จับตรงนี้ นะนวดไป ถ้าเป็นเด็กนะฮะคุณผู้ชม สมองจะดีเยี่ยมนะคือเรียกว่ากระตุ้นอย่างเงี้ยที่ผมจะสอนเนี่ยกระตุ้นสมองให้อัจฉริยะ เนี่ยถ้าเด็กๆเขาเรียกว่าจักจี้สมองเนี่ยตัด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 ทำให้หูเอาขี้หูออกให้ฟังรู้เรื่องนะฮะ ตัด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 แล้วก็มาที่ตาทำให้มองอะไรชัดว่าเขาได้มีสมาธินะฮะแล้วตอนนี้ความจำดีกระตุ้นตรงนี้คือเรียกว่าตรงสมองส่วนกลางนะฮะ สามส่วนนี้เยี่ยมมากครับ สอนเด็กทุกคน มาเกือบสามปีนะฮะ รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งสาม สามเดือนหรือสิบสองอาทิตย์คืออาทิตย์ละครั้งนะสองชั่วโมง ปรากฏว่าแทบทุกคนนะฮะ ได้สามขึ้นไปทางนั้นเลยแค่ ตรงสมองสามส่วนนี้ นะตั้งแต่หูฟังชัดตามองชัดแล้วก็ความจำชัดเจน นะครับอันนี้ก็เป็นการแก้สมองไม่ตีบตัน แล้วก็แก้เรื่องไมเกรน ไมเกรนคือใช้ใช้สมองซีกเดียวใช้ความคิดเยอะไปคิดเยอะไปสมองส่วนนี้ไม่ได้ใช้คืออารมณ์เนี่ยไม่มีก็จะทำให้ปวดหัว ไมเกรนจำไว้คือปวดหัวข้างเดียวบางคนใช้ตัวนี้มากปวดข้างซ้ายมากแต่บางคนใช้สมองความคิดเยอะกับไอ้สมองส่วนด้านขวาไม่ใช้กับปวดด้านขวา เพราะบางคนก็ปวดทั้งซ้ายทีขวาทีก็ได้หมด ไมเกรนจะต้องปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะฮะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน แสงจ้าอย่างนี้ไม่ได้เลย จะคลื่นไส้อาเจียน เสียงดังมากก็ไม่ได้วิ่งเร็วมากก็ไม่ได้นะฮะเพราะนั้นเกิดจากการใช้สมองแค่ซีกเดียว เพราะนั้นแม้แต่เรารู้ว่าเราถนัดสมองซีกซ้ายนะฮะผมก็พยายามใช้ออกกำลังกายในใช้มือซ้ายตีตีเพราะฉะนั้นออกกำลังกายดีที่สุดคือ สองข้างครับ ว่ายน้ำ จ็อกกิ้งหรือว่าเดินนะหรือวิ่งเหยาะๆหรือว่าจ็อกกิ้ง หรือขี่จักรยาน ดีเยี่ยมสุด ออกกำลังกายอย่าพยายามใช้ ข้างเดียวนะฮะ เดี๋ยวเพราะผมถนัดมือขวาออกกำลังกายก็ใช้มือขวาตอนนั้นหวดไอ้เทนนิสเอ่ยแบดเอ่ย มันไม่ค่อยได้ผล เพราะฉะนั้นออกกำลังกายจริงๆแล้วดีที่สุดคือผมใช้ ผมถนัดมือขวาต้องใช้มือซ้าย ดีที่สุดคือตีทั้งซ้ายขวาเลยเนี่ยแต่ตีทั้งซ้ายขวานี่เยี่ยมมาก หัดเป็นอย่างนี้สมองดีเยี่ยม นี่คืออยู่ในโครงการเรื่องอัจฉริยะสมองกระตุ้นได้นะฮะแต่นั่นคือชีวิตธรรมดานะที่ วันหนึ่งวันหนึ่งควรทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ ใช้สมองซีกซ้ายมากไปนะจะชอบเคี้ยวด้านขวา ท่านจำไว้นะคุณผู้ชมถ้าเราเคี้ยวด้านขวามากๆเนี่ยข้างเดียวเนี่ย ไอ้ฟันข้างนี้ใช้มากจะเสื่อมถึงฟันตัวมันไม่เสื่อมเพราะมันเป็นแคลเซียมเป็นกระดูกนะที่ตายไปกี่ร้อยปีมันยังอยู่ตรงนั้นเลยนะครับแต่ไอ้ที่รองรับฟันเนี่ยคือเหงือก นะพอเหงือกมันอ่อนแอมันป๊บมันก็ทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องฟันผุฟันครุฑอย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้ที่แย่กว่านั้นคือไอ้ฝั่งไม่ใช้มันเสียเลยนะฮะ เพราะเสียไม่ได้ออกกำลัง นะมันก็เป็นฟันทุกแล้วพอไม่ใช้พอใช้ทีมันเจ็บไงก็ยิ่งไม่ใช้ใหญ่มันก็ยิ่งเสียใหญ่ เพราะฉะนั้นเคี้ยวเท่าที่เคี้ยวได้เคี้ยวซ้ายเคี้ยวขวาที่สุดนั้นคือคนถนัดมือขวาพยายามเคี้ยวด้านซ้ายก่อนแล้วก็มาด้านขวา นะเคี้ยวซ้ายเคี้ยวขวา แล้วก็ต้องเคี้ยวด้านหน้าด้วย นะครับ กินข้าวโพดหรือจะแครอทอะไรเงี้ยทำให้สมองดีอะไรเล็กน้อยเหล่านี้ครับ มันทำให้สมองดีหมดแม้กระทั่งกระตุ้นสมองนี้หรือมีหลายอย่างเนี่ยดึงหูซ้ายนะสมองซีกขวาซีก ซีกขวาอะไรเงี้ยดึงหู ดึงหูขวาสมองซีกซ้ายที่ทำความจำดีมากที่โบราณแปลกมากบอกฟังไม่รู้เรื่องดึงหูเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่สนใจโครงการเรื่อง อาชีพสมองกระตุ้นได้ผมจะจัดโครงการนี้ปีละครั้ง อย่างมากก็สองครั้งนะฮะก่อนที่จะจัดเรื่องพลังจิตต้องเข้าเรื่องพลังสมองก่อนก็คืออาชีพสมองกระตุ้นได้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่มีนาคมนี้ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับแปดชั่วโมงเต็มๆที่โรงแรมอริสตัน โรงแรมอริสตันตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทซอยยี่สิบสี่ตรงซอยเดือเอ็มโพเรียมเข้าไปสองร้อยเมตรนะก็จะเห็นแล้วฮะแต่ต้องโทรสำรองที่นั่งก่อนนะครับที่ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ที่มือถือผมโดยตรงฮะแต่ต้องจบรายการนี้นะครับแต่ หนึ่งพันหกร้อย บาทอาหารสาม สาม สามมื้อนะครับมีเอกสารการสอนเรื่อง ทำไงสมองไม่ตีบตันตั้งแต่ป้องกันไว้นะแล้วก็พัฒนาสมองดีเยี่ยมอาจจะ ใช้สมองกระตุ้นได้และถ้าใครเป็นแล้วก็ทำให้มันเสื่อมน้อยลงนะคือชะลอน้อยลงนะอะไรต่างมันแม้แต่เรื่องเอดส์ที่ผมแก้ไขคนที่เป็นเอดส์เมื่อก่อนพอกลัวเพราะตกใจไม่รู้จักวิธีทาง ไม่ถึงปีก็ตายหมด ตอนนี้ผมประคองได้ถึงสิบหกปีแล้วฮะคนคนที่ยังมาหาผมอยู่เนี่ยสิบหกปีเพราะสมองตรงนี้ถึงจะเป็นไงแม้แต่ตอนนี้ผมรักษาคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์อยู่สองคน ก็ดีขึ้นเล็กน้อยอายุแปดสิบกว่าแล้วนะแต่ถ้าไม่รู้เรื่องปล่อยมันไปมันยิ่งแย่ลงแย่ลงเพราะฉะนั้นสมองเป็นสำคัญสุดของชีวิตคุณผู้ชมสนใจก็โทรเข้ามาได้นะฮะหลังจบรายการนี้คือศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์และคุณผู้ชมที่ มีปัญหาจะถามเรื่องสมองอีกพรุ่งนี้ก็โทรเข้ามาได้จดเบอร์ไว้นะศูนย์ สอง เก้า สาม อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย นะเก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปดถึงเก้าวันนี้ก็หมดเวลาครับขอบคุณครับสวัสดีขอให้สมองดีสุขภาพดีทุกท่านครับ